ก็ทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
Uh, it's a game that we controlled for a long time,
ก็เป็นเกมที่เราสามารถ control ได้ในระยะเวลาที่ยาวนานนะ ครับ
and a game that we deserve to win.
ก็เป็นเกมที่เราสมควรได้รับชัยชนะ
I think we were probably both guilty in the first half of not taking our chances. We had several. They had a couple of shots also on goal.
ก็พี่เขาถามว่าที่เรา ที่ผลการแข่งขันวันนี้นะครับมันเกิดขึ้นจากการที่ บี จี ไม่สามารถ คว้าโอกาสที่มีไว้ได้หรือว่าเป็นเพราะว่าฝั่งแบงคอกนี่แม่นยำกับมีมีโอกาสแล้วก็คว้าโอกาสได้นะครับก็สำหรับวิดดี้สำหรับโค้ชวิชมาก็บอกว่าเรา ทั้งสองทีมนะครับในครึ่งแรกเราก็เสียดายโอกาสที่ควรจะได้ในครึ่งแรกด้วยกันทั้งคู่นะครับ
And that was probably the thing that was missing for us in the first half, just that final pass, that final execution of the final pass in the, in the front third.
ก็การที่คว้าโอกาสไม่ได้เวลาเรามีโอกาสก็เป็นสิ่งที่เราขาดไปในในครึ่งแรกนะครับ
And we created enough in the second half. Obviously, we scored the two goals.
แต่พอครึ่งหลังเราสามารถสร้างโอกาสได้อีกแล้วเราเราก็คว้ามันไว้ได้นะครับได้ถึงสองประตู
And we could have probably been a little bit more clinical with some transition moments.
แต่ถ้าเกิดเรามีความแม่นยำในจังหวะ transition ตรงนี้มากกว่านะครับ
In attack. Night, which, yeah, there was uh, some interesting decisions. Um,
ส่วนคำถามพี่เขาถามว่า ปกติแล้วแบงคอกน่าจะเป็นทีมที่ เวลาเสียแต้มแล้วค่อนข้างจะเสียยาวๆนะครับติดต่อกันแต่ว่าอันนี้คือมีเหตุผลอะไรหรือมีความลับหรือมีเคล็ดลับอะไรที่ทางโค้ชวิดมาสามารถทำให้ทีม พอเสียโมเมนตัมแล้วสามารถกลับมาได้อีกนะครับ ส่วนโค้ชโค้ชโค้ชวิดมาบอกว่า จริงๆแล้วมันไม่ได้มีเหตุผลหรือเคล็ดลับอะไรมากมายจริงๆแล้วทุกทีมมันก็อาจจะมีเสียแต้มไม่ว่าช่วงไหนก็ตามอยู่แล้วนะครับ
If you look at uh, Sukhothai away, Port away, we probably should have taken maximum points from those games.
ก็
But the,
ถ้า
but the game against Chonburi, we were probably lucky to take the three points. So at the end, generally, it balances out.
ก็ถ้าเกิดเรามองดูเกมสุโขทัยที่ออกไปเยือนแล้วเสมอนะครับแล้วก็เกมเสมอท่าเรือนะครับก็เป็นเกมที่เราควรจะได้แต้มนะสำหรับทีมเราที่มองนะครับแต่ว่าก็อาจจะ balance กับทีมที่กับตอนที่เราไปเยือนชลบุรีแล้วเราได้สามแต้มเต็มกลับมานะครับ ชื่นชมไปทางแฟนบอลของเรานะครับที่เข้ามาเชียร์นะครับก็วันนี้สุดยอดมากๆแล้วก็หวังว่าจะเข้ามากันบ่อยๆกันเยอะๆแบบนี้อีกนะครับ